สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่องผู้ช่วยช่างนะครับ ผมเทวินปฏิมินนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาแนะนำนะครับ แนวทางการตรวจเช็ค เครื่องซักผ้าฮิตาชินะครับ เครื่องนี้นะครับลูกค้าบอกมาว่า มันไม่ทำงานนะครับ ไม่หมุนไม่ซักไม่ปั่นนะครับ แล้วก็จะมีเสียงมอเตอร์ แต่มันไม่หมุน นะครับ อาการจะเป็นยังไงประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ แนวทางการตรวจเช็คกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเข้ารับชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด เทคนิคการตรวจซ่อมนะครับ เครื่องซักผ้าแล้วก็ตู้เย็นในแบบฉบับของผมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะเป็นอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับ วิธีการตรวจเช็คก็เหมือนกันเลยนะครับ ไม่ว่ายี่ห้อไหนนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องดูก่อนนะครับ ดูอาการมันก่อนว่าอาการมันจะเป็นยังไงประมาณไหนนะครับ เปิดเครื่องไฟปกตินะครับ ลองกดสตาร์ทดูนะครับ เริ่มตั้งแต่ ตรวจเช็คเลยนะครับ ครับ ก็จะได้ยินเสียงอยู่นะครับ สังเกตดูใบจะนิ่งเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ยินไหมนะครับ ก็เอาเป็นว่า ใครที่กดสั่งซักนะครับ ใบนิ่งไม่ขยับอะไรเลย ได้ยินเสียงมอเตอร์นะครับ ก็คือ อาการประมาณนี้นะครับ จะดูยังไงดูอะไรบ้างนะครับ ผมลองปิดฝานะครับ ปิดฝาเพื่ออะไรเพื่อให้ระบบมันทำงานนะครับ เพราะว่าเครื่องฮิตาชินะครับ ถ้าไม่ปิดฝานะครับ มันก็จะไม่ทำงาน มันอาจจะขึ้นโค้ด C3 นะครับ แล้วก็ ไม่ทำงานอะไรเลย ถ้าเป็น ยี่ห้อพวก LG Pana Samsung อย่างเงี้ย ก็ยังมีการปล่อยน้ำอยู่นะครับ แต่ฮิตาชิถ้าไม่ปิดฝาน้ำก็จะไม่เข้านะครับ เพราะฉะนั้นปิดฝาดูก่อน เราดู มีสังเกตดูนะครับ น้ำมันก็เข้าอยู่นะครับ คือที่ผมปล่อย ให้มันทำงานแล้วดูว่าน้ำเข้าไม่เข้า เหตุผลก็คือ1อยากรู้ว่าสายไฟนะครับ มันขาดหรือเปล่า ก็คือมันจะมีมอเตอร์นะครับ จะมีสายไฟ3สายนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ จะมี3สายเข้าตัว C นะครับ หรือตัว capacitor 2สายนะครับ ก็คือ2สายเนี่ยจะเป็นซ้ายขวา แล้วก็จะมีสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็น common ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้สำคัญถ้าเกิดว่าสายตัวนี้ขาดนะครับ มันก็จะไม่ทำงาน คือถ้าขาด บริเวณแผงวงจรนะครับเหมือนมีหนูเข้าไปกัดสายเนี่ย วาล์วน้ำก็จะไม่ทำงานด้วยนึกออกไหมครับ ผมก็เลยปล่อยให้มันทำงานดูแล้วดูน้ำเข้าไหม นะครับ แต่จากที่ดูนะครับก็คือนะครับน้ำมันเข้าอยู่นะครับ เห็นไหมครับฮิตาชิจะขึ้น C3 เลยนะครับถ้าเราเปิดฝาแล้วก็สั่งหยุดน้ำในเมื่อเราดูรอบ ซักนะครับมีการ ไหลเข้าของน้ำนะครับก็คือแสดงว่าไฟมันยังจ่ายไปที่วาล์วน้ำได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบอีกโหมดหนึ่งดีกว่านะครับคือโหมดปั่นแห้งนะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็เข้าโหมดปั่นแห้งนะครับ กดสั่งปั่นแห้งนะครับ ท่อผมเอาวางไว้ข้างหน้านะครับสังเกตดูน้ำไหลออกแล้วนะครับ ก็ถ้าน้ำไหลออกอย่างเงี้ย ก็แสดงว่า ระบบสายไฟไปที่ตัวมอเตอร์เดนก็ไม่มีปัญหานะครับ สายนิวตัน ไม่มีปัญหา ใช่ไหมครับ แล้วก็จะได้ยินเสียงนะครับ มองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาให้ดูดีกว่านะครับ นี่นะครับผมเปิดฝาให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอย่างนี้นะครับ นะครับถังไม่หมุนนะครับ ได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมครับ โอเค ต้องปิดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมอเตอร์มันจะไหม้นะครับก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ ไม่มีเสียง ของมอเตอร์นะครับอันนี้ผมว่าต้องเช็คพวกสายไฟดีๆแต่เหมือนเครื่องนี้นะครับได้ยินเสียงการทำงานมอเตอร์อยู่ อันนี้แสดงว่าไฟไปที่มอเตอร์แล้ว มอเตอร์มันเลยมีเสียงร้องนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมอยากให้สังเกตดูเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดว่าตอนซักนะครับ ตอนซักใบไม่หมุน มันนิ่งมีเสียงมอเตอร์ทำงาน แต่พอตอนปั่นปั่นได้อย่างเงี้ยก็คืออาจจะเป็นที่ตัว แกนมันพังนะครับแกนเสีย เฟืองข้างในมันขาดอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่เหมือนเครื่องนี้นะครับ เสียงมันดังปั่นก็ไม่ได้ ซักก็ไม่ได้นะครับ สิ่งที่เรา ต้องไปเช็คนะครับ เพราะว่าโอกาสเป็นไปได้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยก็คือตัว capacitor นะครับ หรือสายไฟที่ออกจากตัว capacitor นะครับมันขาด เดี๋ยวเราไปเช็คดูข้างล่างเลยเพราะว่าอาการอย่างเงี้ยไม่ต้องไปรื้อดูข้างบนแล้วครับ คราวนี้มาดูด้านล่างนะครับด้านตรงมอเตอร์ของเครื่องซักผ้านะครับ ก็คือผมจะวางไว้นอนเหมือนที่เคยให้ดูนะครับคือวางยางก่อนนะครับแล้วก็มีผ้ารองแล้วก็ถังนอนว่ามันจะสะดวกในการตรวจเช็คนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวจะทดลองให้ดูก่อนนะครับว่ามันดังยังไงแล้วก็มันหมุนได้ไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันหมุนได้อย่างเงี้ยคือ หมุนแค่ตัว ผู้เล่นะครับมอเตอร์หมุนผู้เล่หมุนแต่ข้างบนไม่หมุนเนี่ยอาจจะเป็นที่แกนมันขาดข้างในก็เป็นได้นะครับหรือเฟืองท็อตข้างในมันเสียไปนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องแล้วให้ดูนะครับว่า มันหมุนได้ไหมประมาณนั้นดีกว่านะครับ แต่ ก่อนอื่นก็ต้องปลดสายพานก่อน นะครับ เพราะว่าจะได้ เห็นชัดๆไงครับว่ามันจะหมุนได้ไหม ในกรณีที่ว่า เอาสายพานออกนะครับเพราะว่าบางครั้งเผื่อ แกนตัวนี้นะครับ มันค้างมันติดอยู่นะครับมอเตอร์มันไม่หมุนก็เป็นไปได้นะครับ เปิดเครื่องแล้วสตาร์ทครับ สังเกตดูนะครับมอเตอร์เหมือนไม่ค่อยมีแรงนะครับ นิ้วแตะหน่อยก็ไม่หมุนแล้วนะครับ โอเค ในเมื่อเห็นแล้วนะครับว่ามอเตอร์มันไม่มีแรงนะครับ ก็อาการนี้นะครับก็ อาจจะเป็นไปได้ก็คือ 1 สายไฟ ที่ออกจากตัว capacitor มาที่มอเตอร์มันขาดนะครับ ก็คือ ต้องบอกไว้ว่าจาก capacitor ไปมอเตอร์นะครับ ไม่ใช่ จากแผงวงจรข้างบนหรือว่าสายไฟก่อนเข้าตัว capa นะครับ เพราะว่าถ้าสายไฟก่อนเข้า capa ขาดเนี่ย มันก็ยังคงหมุนได้แต่หมุนได้ประมาณว่าหมุนได้ด้านเดียวนะครับ หรือถ้าขาด2เส้นก็คือหมุนไม่ได้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นดูคร่าวๆนะครับพวกสายไฟ นะครับแกะมาดูว่ามันมีขาดไหม นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกดูก่อนนะครับ นี่นะครับสายไฟตัวนี้ครับก็แกะดูเลยครับ จากที่ดูสายไฟก็ไม่ขาดนะครับ แกะ คราวนี้สายไฟไม่ขาดเป็นเพราะอะไร จะเป็นตัวที่ capacitor หรือเปล่าหรือว่าเป็นมอเตอร์นะครับก็คือถ้าใครมีมิเตอร์วัดนะครับมันก็จะดีไปนะครับก็ จะได้ลองวัดดูว่า ขดลวดสายไฟมันขาดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ปล่อยไฟเข้าไปนะครับโดยที่ไม่ผ่านแผงวงจรนะครับ จะต่อ เนี่ยนะครับวิธีการต่อก็ดูนะครับไอ ที่เข้าตัว capacitor เนี่ยครับ ก็คือจะเป็นซ้ายขวาซ้ายกับขวาอยู่แล้วเพราะฉะนั้น จะต่อลายหรือ neutral ก็ได้ขาใดขาหนึ่งหนึ่งขานะครับเพื่อให้หมุนซ้ายหรือหมุนขวา ส่วนสีดำนี้ก็คือสมมติว่าอันนี้ต่อลายนะครับ สีแดงแค่ขาเดียวนะครับลายอันนี้ก็ต้องสีดำนี้ก็ต้องเป็น neutral นะครับเพื่อให้มันครบวงจรของมันนะครับแล้วก็สำคัญนะครับ มันจะมีแจ็คเสียบข้างบนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ถอดออกก่อนนะครับ กันไว้นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ เพราะถ้าเราไม่ถอดแจ็คเสียบตัวนั้นออกนะครับเดี๋ยวเราป้อนไฟตรงไปเดี๋ยวไฟมันย้อนทำให้เกิด แผงเสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้น เผื่อไว้ถอดไว้ดีกว่านะครับ เอาให้ดูหน่อยนะครับก็คือจะเป็นชุดนี้นะครับ ที่มีสีดำแดงเทาเนี่ยแหละครับถอดออกเลยครับ ส่วนอันนี้จะเป็นมอเตอร์เดนนะครับไม่ต้องถอดก็ได้นะครับเพราะเราจะเช็คแค่มอเตอร์นะครับ ถอดตัวนี้ออกโอเคแล้วเดี๋ยว มาป้อน ไฟเข้ากันเลยดีกว่านะครับ test เลย เดี๋ยวจะลองต่อไฟเข้าไปนะครับ ก็คือสีดำหนึ่งเส้นนะครับ เสียบเข้าไปก่อน ครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับ เข้าสีแดงก็ได้นะครับหรือว่าสีเทาก็ได้นะครับเส้นใดเส้นหนึ่งหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ต้องบอกไว้นะครับ ไฟตัวนี้เป็นไฟ220โวลต์นะครับอันตรายเพราะฉะนั้น ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับใครที่จะทดลอง ใครที่ไม่แน่ใจนะครับ ตรวจสอบดีๆก่อนนะครับก่อนจะเสียบปลั๊กแล้วก็ ถ้าให้ดี <laughs> ใครที่ไม่เคยทำให้ดีนะครับน่าจะมีเพื่อนด้วยนะครับเผื่ออะไรจะได้ช่วยกันทันนะครับแต่ก็ แค่เราตรวจเช็คดีๆก็คงไม่มีปัญหาครับไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เนี่ยครับ เสียบปลั๊กแล้วก็ยังไม่หมุนนะครับ ถอดปลั๊กนะครับ เอาใหม่เสียบอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ไม่หมุนเหมือนเดิมนะครับลองกลับด้านดูนะครับ กลับด้าน เป็น สีเทานะครับ นะครับเปลี่ยนเป็นขั้วข้างล่างนะครับ เสียบปลั๊กเลยนะครับ ก็ยังไม่หมุนเหมือนกันนะครับ หมุนไม่ไหว ครับ อาการเนี้ยมันก็จะมีอยู่2อย่างแล้วล่ะครับ ถ้าเราต่อตรงแล้วยังไม่หมุนนะครับ ก็คือ1ตัวคาปาเสีย อย่างที่2ก็คือตัวมอเตอร์มันช็อตรอบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนคาปาไปดูนะครับ นี่นะครับคาปา ขอแค่ค่าเท่ากันนะครับ ค่าเท่ากันหรือว่าใกล้เคียงบวกลบไม่เกิน2ไมโครนะครับ ได้อยู่เหมือนกัน ครับ เสียบไปดูนะครับ เสียบปลั๊กดูอีกทีนะครับ ยังเหมือนเดิม แสดงว่าตัวมอเตอร์มันช็อตรอบนะครับ นะครับ ไม่หมุนนะครับ แสดงว่าตัวมอเตอร์เสียแน่นอนอย่างนี้ ก็ อย่างเดียวนะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ จะให้ไปพันมันก็ เดี๋ยวนี้ราคาไป พันใหม่ก็ กับซื้อใหม่ราคาก็ไม่ค่อยได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ว่าเราไม่แน่ใจนะครับ เราไม่มีเครื่องมือ เราสั่งตัวนี้มาเปลี่ยนก่อน คือมันจะไม่กี่ตังค์ ถูกไหมครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนมอเตอร์เลยเนี่ย ในกรณีที่แคปเสียแล้วเราเปลี่ยนมอเตอร์ มอเตอร์มันแพงกว่าเยอะนะครับ คราวนี้ ก็ต้องซื้อแคปอีก แต่ถ้าเราซื้อแคปก่อน เท่ากับว่าเราลงทุนแค่ไม่กี่ตังค์ ถ้าใส่แล้วยังเหมือนเดิมก็แสดงว่าตัวมอเตอร์เสีย มอเตอร์เสียเราก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ใส่แคปใหม่ไปเรื่อยเลย มันก็จะ ใช้นานไปเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเครื่องนี้นะครับสรุป ได้แล้วนะครับว่าเป็นที่มอเตอร์เสียนะครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนใหม่อย่างเดียว วิธีการถอดนะครับก็ไม่ยากนะครับ ก็จะมีน็อตแค่2ตัวนะครับ ก็ ขันน็อตออกแค่นั้นแหละครับ แต่ที่ผมให้ดูเนี่ยก็คืออยากจะบอกว่าบางคนยังไม่รู้นะครับว่าไอ้ตัวมอเตอร์ เนี่ยสามารถขยับได้นะครับ ในกรณีที่สายพานมันหย่อนนะครับ เราสามารถขยับ ให้ตึงได้นะครับ ปรับตั้งได้ เพราะว่าบางคนไม่รู้จริงๆนะครับ เนี่ยก็คือเดี๋ยวผมขยับให้ดูเห็นไหมครับ มันก็จะมีช่องว่าง นะครับ เห็นไหมครับเป็นช่องว่าง คือ คลายน็อตให้หลวมๆนะครับ ใส่สายพานเสร็จขยับปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับ สายพานมันก็จะตึงให้เรานะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ให้ดูกันนะครับ เผื่อใครไม่รู้ โอเค คงไม่ยากนะครับสำหรับการถอด เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนไปเลยดีกว่านะครับ ก็คือเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ นี่นะครับหลังจากที่เปลี่ยนมอเตอร์เก่าออกไปนะครับ มอเตอร์เก่า ครับ เดี๋ยวลองสั่ง ซักดูนะครับ โอเค ซ้ายขวาได้แล้วนะครับ ก็แสดงว่า ไอ้เจ้าเครื่องนี้นะครับ ตัวมอเตอร์มันเสียนะครับ เดี๋ยวลองปั่นแห้งดูนะครับ ว่าจะปั่นได้ไหมนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ปั่นแห้งเลยนะครับ อันนี้ต้องปิดฝานะครับ สังเกตดูนะครับ ถังเริ่มขยับแล้วนะครับ เริ่มหมุนแล้ว นะครับ ครับมอเตอร์หมุนได้ปกติแล้วนะครับ ก็สรุปได้เลยนะครับว่าเครื่องนี้เป็นที่ตัวมอเตอร์เสียนะครับ ใครที่เจออาการนะครับว่าไม่ซักนะครับ ก็คือมีแต่เสียงมอเตอร์อืดอืดแต่ไม่หมุนนะครับ ก็ลองไปไล่เช็คดูเหมือนที่ผมให้ดูนะครับ กับ High Speed ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนจากกันไปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ